มันก็วนวนกลับมานะฮะ เดินแล้วเดินอีก วนกลับมาที่เสื้อตัวเดิม มาดูกันว่าสุดท้ายจะเป็นเสื้อตัวไหน
สวยไหมต้องบอกตกลงมันสวยจริงใช่ไหม
อืม
แน่ใจเหรอ
เออมันเหมาะแล้วจริง
เหมาะกับอะไร
ๆเหมาะกับคนนั่นแหละ
เหมาะกับคนใส่สิ เสื้อจะไปทำผ้าขี้ริ้วเหรอ คิดแล้วคิดอีกนะฮะ
คิดแล้วคิดอีก คิดแล้วคิดอีก
คิดมาครึ่งชั่วโมงแล้วตอนนี้
แต่มันตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ไป
ก็ตัวใหญ่
ก็ตัวใหญ่
อันนี้พี่เปิ้ลใส่ได้ไหม
ใส่ได้
ตัวใหญ่บอกเลย
พี่เปิ้ลใส่แล้วพี่เปิ้ลพอดีไหม
หลวมๆเลยล่ะ
ฟิต
ตัว L น่าจะพอดี
มัน dry fit ไง
พอดีแล้วจริงๆตัวเล็กกว่าเพื่อนอยู่ใช่ปะ
แต่สูงกว่า
เออเข้าใจ
ได้ได้ได้
ได้จริง
ได้
หุ่น
เกลียดหน้ามัน
เออ
เกลียดหน้ามัน <laughs>
แล้ว
ไปถึงด้วยกันแบบอะไรวะมีใครซื้ออะไรวะ
อะไรนะ
มีใครซื้ออะไรปะ
ซื้อกางเกงตัวนึง
ฝากซื้อหน่อย
ซื้อไปนะ ให้นัดถือมันจะได้ไม่
แล้วกูถืออะไรอยู่เนี่ย
มึง
อี เดี๋ยวกูจะทิ้งไว้
เอามา
ข้างถังขยะ
มานี่ดิ มานี่ดิ